5 ตัว ตอนนี้1 บาทครับ1 บาท1 บาท5 ตัว1 บาทเร็ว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  นะครับเราแถมโลโก้คุรุสภาให้อีก1 ตัว500 3 นิ้วไม่ทันแล้ว3 นิ้ว เฮ้ยเสียตาล1 นิ้วคืออะไรเนี่ย นิ้วชี้หรือนิ้วกลาง โอ้ย หยอกหยอกหยอกเสียตาลวัดดวงปักธงชัยเสียตาล1,000 บาทม่อนบอกแถมเสื้ออีกเสียตาลมาเองเอาเสื้ออีกตัวเลย
สีสัน
ตอนนี้ 1,000 แล้วนะ
รถเก่าครับ ประมูลของ
จากเสียตาลแล้วก็โลโก้คุรุสภานะฮะอันนี้อีกหนึ่งชิ้น นะครับตอนนี้ เป็นเสื้อตัวนี้สวยมากไม่มีขายนะครับไม่มีขายในท้องตลาดนะครับเพราะเป็นเสื้อแจกน้ำมันเครื่องครับไม่มีขาย นะครับตอนนี้เสียตาลปักธงชัยนะฮะเจ้าของ ฉายาตาลวัดดวงนะครับไม่หมดไม่กลับนะครับฝีมือสนุกเกอร์อยู่ในดิวิชั่น2นะฮะเคยปะทะกับเทพชยาอุ่นหมูมาแล้วนะครับไม่ใช่อุ่นหนู <laughs> นะครับ 1,000 บาทครับเสียตาลวัดดวงปักธงชัยนะใครต้องการของเก่ามีของเก่าอยากแลกเป็นเงินไปที่ปักธงชัยได้เลยนะครับโดยเฉพาะหลวงพ่อ เทพมุนีนะครับวัดตะคุนะครับรับไม่อั้นนะครับขอให้แท้นะฮะ นะครับแต่บางครั้งก็เจอปลอม หน้าแหกไปเหมือนกันเสียตาลวัดดวง 1,000 บาทครับมีใครเพิ่มเติมไหมครับเสื้อ5 6 ตัวนะครับ6 ตัวตอนนี้แล้วก็ โลโก้ครุสภา 1,100อยู่ตรงไหนตรงไหน 1,200แล้วมองไม่เห็นสายตาสั้นขนาดสายแว่น 1,200 1,500เหรอ 1,200เสียตาลอย่ายอมเสียชื่อไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้ 1,200ตอนนี้ 1,200แล้วครับ 1,200หลังเวที 1,300โอ้หยอดหยอดหยอดอันนี้ด้านหลังด้านหลังด้านหลัง ด้านหลังหยอดตอนนี้ 1,300นะฮะ 1,300นะครับ เสียตาล 1,500บอกแล้ว พวกเราเดี๋ยวปรบมือให้เสียตาลเสียตาลจะได้อัพอีกปรบมือให้เสียตาลนิดนึง <laughs> เสียตาล 1,500ครับเสียตาลปักธงชัยนะครับตอนนี้ 1,500แล้ว 1,500เดี๋ยว เราชอบความใจใหญ่เสียตาลเดี๋ยวเราหยิบให้อีกชิ้นหนึ่ง เอากรอบป้ายทะเบียนไปอีกชิ้นแล้วกัน ขอบคุณนะครับผู้สนับสนุนของร่วมประมูลนะฮะตอนนี้เสียตาล 1,500 1,500ครั้งที่หนึ่ง ด้านหลังด้านหลังด้านหลังยังผ่านก่อน 1,700โอ้โห ปรบมือให้ด้านหลังครับด้านหลังดูหลังเวทีหยอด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 ประมูลทีละนิดมา3 คนตอนนี้ 1,700แล้ว 1,700ครับ 1,700ครั้งที่หนึ่ง 1,700เดี๋ยว อะไรแถมให้อีกนะเอาอีกเอาอีกเอาอีกเดี๋ยว แถมโลโก้ ดีมแล้ว อ๋อมีแล้วมีแล้วใช่ไหมโอเคโอเค 1,700ครั้งที่สองเมื่อกี้ผมนับหนึ่งไปเลยนะ ตามมาใส่ตังค์ 1,700ครั้งที่สอง ไม่มีน้องส่งทีมงานมารับแล้วลุ้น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 อย่ามีอย่ามีอย่ามีขอให้อย่ามีโอเคครับเดี๋ยวให้น้องไป3 คน 1,700ครั้งที่สามปรบมือให้คนใจดีอยู่หลังเวทีครับ แอบพกฉกกิน พกฉกกินน้องส่งทีมงานมารับ ไปก็ถูกของมันแหละ <laughs> แล้วก็เสือกไปถามมันเอง ขอบคุณพี่ม่อนนะฮะนะครับ ใครว่างเอารถลากไป ทืบหลังเวทีหน่อย
ขอบคุณพี่ม่อนบ้านด่านครับวันนี้โอ้ยลงมาบ้าง
อ๋ออันนี้สายซิ่งก็รู้ ซับชกหน้าเอาถือไว้ซับชกหน้านะครับอันนี้เดี๋ยวเป็นชุดอะไร
เอาซับชกเอาซับชกโอ๊ตจะไปเลย
หน้า
ไม่ได้นะครับ วันนี้รู้สึกขอบคุณ คณะทีมงานพวกเราเป็นอย่างยิ่งนะครับพี่น้องครับ เรามาด้วยใจมาด้วยความรัก มาด้วยความผูกพัน มาด้วยสายบุญของพวกเรา พี่น้องมาจากต่างจังหวัดหลายๆจังหวัด ซึ่งนานๆเราจะเจอกันครั้งหนึ่งวันนี้ ขอให้อภัยด้วยนะครับเพราะว่าช่วงนี้เป็นวันหยุด ตัวผมเองก็ ออกจากโรงเรียนทุกวันนะครับ28ก็ไปทำพิธีให้รัชกาลที่10 29เมื่อวานนี้ก็สสมามอบทุนที่อำเภอนะครับ ก็เลยมาร่วมกิจกรรมทุกวันไม่ค่อยได้เข้ามาโรงเรียนนะครับวันนี้ ขอบคุณทีมงานพี่น้องพวกเรา มีอะไรที่มาโชว์ด้วยนะครับอยากมาร่วมด้วยนะครับ ท้ายนี้นะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณทีมงานวงรังเงียวนะครับวงรังเงียวนั้นน้องชายนะครับ น้อง หัวหน้าวงก็ น้องน้อยนะครับน้อยรังเงียวกับ น้องโจรรังเงียวนะครับและทีมงานทุกท่าน ขอบคุณพี่ จ่าศักดิ์นะครับที่วันนี้พิธีกรอย่าง ทีมสุดยอดจริงๆไม่เคยพลาดเลยถ้าคือพี่ศักดิ์มาร่วมงานทุกครั้ง
ครับแล้วก็ฝากด้วยนะครับว่าการขับขี่พวกไหนที่เพิ่งเดินทางมานะครับมาถึงก็จอดรถตามอัธยาศัยหาที่พักผ่อนส่วนน้องท่านใดที่จะกลับนะฮะฝากเรื่องย่าน
อีกยาวครับอีกยาว นี่ยังไม่รวม ข้างหลังนะครับ ข้างหลังคนก็มีคนไม่ได้ออกมาดูก็มีนะครับ สายไฟไหม้กันนึงแล้วครับ
จะสุดใจให้สักหน่อยนะครับ
เดี๋ยวผมขอไปนอนก่อนครับ วันนี้ เจอกันพรุ่งนี้เช้าครับ